อ๋อเอาวันนี้ก็จะมาเล่นไวโอเลตฟาร์มครับ ไอ้พวกนี้ก็ร้องสลิมสลิมอยู่ได้เอ้ย หยุดนะ คืองอนเลย หยุดสักทีหยุดสักที ขอร้องหยุดสักที
All skill.
ไอ้โวย เชียดี
I never miss a shot.
โอไวโอไม่ตายเอ้ยไม่ใช่ไวโอไม่ตายแวนไม่ตายแวน วัดสลิม แย่งคีบไง เฮ้ยลิงลิงลิง ลิงลิงลิง
It's all skill.
ไม่โยนระเบิดใส่แม่งเลยกูแม่นมากเก๋า เล่นมัน มึงไถมันออกอีกแก เก๋าเออช่วยกู อย่าไถมันมา <laughs> กูรู้กูรอดแล้วนะมึงไถมันมา ไอ้เลว นี่นี่เพื่อนสกินสลิมต้องทำกันขนาดนี้เหรอ กูได้ชื่อคลิปแล้วคลิปนี้เพื่อสลิม
I always find my
คลิปนี้เพื่อสลิม ไอ้พวกเลวเว้ย เพื่อนสกินสลิมต้องทำขนาดนี้ด้วยวะ มันแค่ห้าสิบบาทเองซื้อเอาดิ
Acquiring target.
ไอ้พวกเลวขี้เกียจเติมเหมือนกันเลย เมดนี่เพื่อสลิมเยี่ยมแลดออฟเลนนึกเพิ่งเห็น ไม่ไง อ่า แตก ไว ไวโอพี่จะเกิดจะขาดเพ่น้อง
I never miss
เฮ้ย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 ล่างล่างเริ่มเยอะละ ปึ๊บปึ๊บ โจกาดา ลี ปึ๊บเกียก <laughs> ทำไมวะเสียงทำไมวะ เอาเลย และ แหลมขนาดนั้นเลย ไปแล้วครับ
It's all skill.
กลับไปฟาร์มต่อแล้วครับ <laughs> เขาเรียกว่าแย่งมังกรเพื่อนไง ผมขอแล้วครับพี่ พี่พี่พี่ผมขอไปผมขอช้าไปหรือเปล่าครับผมผมอยากจะบอกว่าผมผมขอแล้วครับพี่ <laughs> อืออย่า อย่านอกป้อม ไอ้บัฟฟ้ามันอยู่หรือเปล่าวะบัฟฟ้าไปแล้ว เฮ้ยเก๋ากำลังไป เก๋า
I always find my mark.
เก๋ามา ลิงลิงลิงเก๋ามา เก๋ามาลิงทุบข้าแล้วเก๋ามา เก๋ามาช่วยข้าด้วย ไม่ไง รอดได้ไง ผมได้มาแค่ตัวเดียวเองครับ ผมกำลังจะตายเพราะคีปครับ ขอกลับบ้านละ เอ๊ะได้ดาบคีแล้ว ดาบฟาร์มให้เสร็จไปเลยแล้วกัน
Acquiring target.
อ่า มอทอส ต้องต้องเรียกว่าคุณโทมิโอกะครับ <laughs> รูปแบบที่หนึ่งแต่เล่นแล้ว what the heck ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  มันทรยศไว้เก๋า
I never miss a shot.
ไม่หลับไม่จำเหรอ ไอ้นี่นี่ กำลังไปแล้วโทมิโอกะ ข้ามาช่วยเจ้าแล้ว ข้าจัง ไม่ตาย โอเทตายแน่ๆ ยังรอด
Ha ha! Knock 'em all down!
เย้ เขาเรียกว่าเคาน์เตอร์ไง <laughs> counter attack ไง ซุปเปอร์คิกคือ คิกคือ ภาษาอังกฤษกดหนึ่ง <laughs> อะไรเจม อะไรวะ
Let me take the shot.
กิ้งกิ้งเข้าป้อม เก๋าเก๋าเก๋า อืออือตีมันตีมัน อย่ามันไม่ตาย อย่า ตีคิตตี้ จิ้ว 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 น่าไม่ใช่ป้อมมาหรอ ลิง ลิง วิล่าวิล่า จะทำเพื่อนข้าตายไปแล้ว เฮ้ยมีน่า เฮ้ยโดนดึง แอะ <laughs> เดี๋ยวร้องไว้ก่อน
I always find my
เผื่อตายร้องไว้ก่อน <laughs> โอเคโอเค ที่ทำอะไร มาทำไม มาทำไม <laughs>
Acquiring target.
มาแล้วเจมส์ โดนคิกซี่ไล่ฆ่าเหรอ ไม่นะไม่นะเกามา <laughs> มาแล้ว เย้ แรง แรงแรงมากเลยแรงมาก ศพอยู่ไหนวะ ศพอยู่ตรงไหน <laughs> มาแล้ว
Take the shot.
แตก ไอ้ลิง What the heck โคตรเละ เออแตกไปดี ดี ตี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  ตี เย้ ใครเกิดใครเกิดใครเกิดฮะใครเกิด อยู่สุดบ่อเลย <laughs> เย้ จบได้แต่ไม่จบอะครับ จบได้แต่ไม่จบอะครับ เฟี้ยวเงาะ เฟี้ยวเงาะมาก
I always find my mark.
ไหน อยู่บนกันแล้ว ไวโอเลตล้วงไงฮะ ยาอ้า <laughs> ไอ้โทมิโอกะรอด้วย <laughs> ขี้แตก เออ แตก พี่เฟี้ยวมากเลยน้อง น้องอย่าห้าเรื่องกับพี่เลย เนอร์แล้วเสียงเนอร์ <laughs>
Fire.
อะไร อะไร <laughs> ห้าสิบบาท จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ไปละบาย